ทักทายกันวัน เสาร์อะท่านผู้ชม ก็ ออกไปจ่ายตลาดช่วงบ่ายๆเนาะเล็กเนาะ
ครับ
ก็เช็ดทำความสะอาดหน่อยจ้ะเพราะว่า มันมีแต่เชื้อโรคเนาะ แบคทีเรียเกาะกันดำอยู่เนี่ย <laughs> ทำทุกอาทิตย์จ้ะทุกคน สะอาดบัวทุกคน ไม่มีน้ำยงน้ำยาอะไรหรอกนะ ใช้น้ำเปล่าเปล่านี่แหละ ล้างทำความสะอาดจ้ะ ส่วนทางนี้เราก็ประมาณหนึ่ง ก็ สะอาดมั่งไม่สะอาดมั่งจริงๆมันถอดได้ตรงนี้แต่ว่าไม่ถอดอะไม่เป็นไร เอา จกเอา จกเอาจ้ะ อืมเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวไปจ่ายตลาดเก็บของใส่ก็จะเต็มเหมือนเดิมเด้อทุกคน เลือกหรือเปล่าอย่างเอ้ย
Ja.
อะดูสิกิต เลือกเอาตัวสวยๆแค่นี้ ทุกคนกระหล่ำกระหล่ำหัวอ่อนมาแล้ว ไม่ใช่กระหล่ำหัวแข็งถ้ากระหล่ำหัวแข็งอย่างเงี้ยกินยาก ต้องหัวอ่อนอย่างเงี้ยจ้ะเนี่ยมาแล้ว กิโลละสิบห้าโครน
Mm.
ถือว่าโอเคอยู่ ฝนตกอากาศมืดครึ้มยังหนาวอยู่นะทุกคน เออมันยังหนาวอยู่ Oskar?
Då är den.
Det går bra. คิดว่ามันในช้ากว่านี้ได้ไง อากาศหนาวมาก ทั้งอาทิตย์เลย ดูข้างในดูข้างใน
Det var den jag också tänkte mamma.
หืม
Det var den jag också tänkte.
แผนกหมูจ้าทุกคนหมูหมูทั้งหลาย คอหมูก็มี อันนี้คอหมู คอหมูร้อยสี่สิบห้า อันนี้ แพ็คเล็กๆนี่แพงมาก นี่สำเร็จแล้วเนาะ สไลด์ก็มี สามชั้นสไลด์ อันนี้ทุกคนไส้หมูไส้เนื้อ อันนี้เป็นไส้เนื้อ ถ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยไส้เนื้อ เนี่ยไส้เนื้อเค็ม หืม
Vill du ha ใส่หมู
ไม่ไม่เอา อ๋อมันหมูนี่ ได้แล้ว
Peanötmamma.
มีหรือเปล่า
Nej, inte heller. Alltså,
อือฮึ
de vill ha lite varm.
ไม่เอา
Alltså.
แป้งๆทั้งหลาย
Nej, mamma.
หืม ดูลูกเห็บ ฝนตกแล้วลูกเห็บตัวเล็กๆมันตกดูขาวเต็มเลยทุกคน ตอนแรกว่าเป็นหิมะนะเนี่ย มันเป็นลูกเห็บ ฝนตกทั้งวันนะทุกคน เอาไปวางเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยยก ไป
Nej, jag går upp, mamma.
ฮะ ทำเม็ดนกจันนะ โอฟัสโอฟัส ถึงบ้านแล้วทุกคนก็ เก็บ <laughs> เก็บเก็บเก็บ โอ้
ได้รสชาติอันใหม่ทุกคน
อะไรอะ
แอปเปิ้ล
วันนี้เออ
เอ่อมะม่วง
เออ
สับปะรด
อืม ชื่ออะไร เก็บ อาจไม่ได้รีวิวนะทุกคนจะเก็บเข้าตู้เลยจ้าทุกคนจ้า
ปิดอันนี้ก่อน
ปิดก่อนเดี๋ยวเก็บของใส่ตู้
เอาแม่ต้องเอานี้ออก
วันนี้ซื้อ ผักกาดแก้วมาสี่หัวทุกคน
ครับ
แล้วก็ หัว ใส่ในถุง ใส่ในถุงไว้อย่างเงี้ยคือดีมากทุกคนเพราะว่ามันไม่เหี่ยวผักมันไม่เหี่ยว
ใช่
มันอยู่ได้ทั้งอาทิตย์เลยโดยไม่ต้องกังวลน่ะทุกคนเนี่ย
ครับ
ส่วนผักนี้ทุกคนเออเป็น เอ่อผักชีฝรั่ง จริงๆเขาให้แบบ ยกมาแบบกำใหญ่ๆที่เขามัดเลยแต่ว่าเรากินไม่ทันน่ะเออ วันนี้แตง แตงกวา ซื้อมาสี่ลูก สองลูก ยี่สิบโครนเหรอหรือยี่สิบเท่าไหร่ยี่เออสองลูกยี่สิบก็เลยวันนี้ซื้อมาสี่ลูกแพงแตงแพงทุกคน
ยี่สิบ
แหละ ถุงผักแม่ไปไหนก่อน
ผลไม้ เฮ้ย พริก
หยองลืมซื้อไอ้นี่หยอง
อืม
ลืมซื้อมันฝรั่ง
เฮ้ย ตกใจทุกคน ไม่เอาแค่นี้ก่อน เปิดเปิด
หิมะตกมาอย่างหนักเลยทุกคน
เอา
เอาถุงมาให้แม่หน่อย ถุงหนึ่งอันใส่ บีทรูทอันเก่าที่เราซื้อมาวันนั้นยังใช้ไม่หมด ใส่ถุง
นี่
ได้ยังได้ไหม เด็กเอ้ยเอาของแม่ไปเปียกน้ำ เออแล้วทำไมไม่เช็ด
Det går bra.
มันเปียก ทำไปเรื่อยนะหยอง ผักต้นแม่ใส่ไป ผักต้องใส่ถุงไว้ไม่งั้นจะเหี่ยวตามที่บอกจ้ะ ผลมงผลไม้ก็ล้างแต่อเล็กนะเช็ดไม่ เช็ดไม่แห้งนะทุกคนแต่ว่าไม่ไม่ไม่มันไม่เน่าไม่นี่นะทุกคนก็คือ ได้อยู่จ้ะ ได้ไหมลูก หมดทั้งอาทิตย์แล้วจ้ะทุกคนอาทิตย์ละครั้งนะทุกคนอาทิตย์ละครั้งเราซื้อของ เจ็ดวันสี่คนโอ้บอยากสิพากเลยจ้ะทุกคนเอ่อไข่เราก็ซื้อนะเหลือสามฟองอันเก่าแล้วไข่ก็ซื้อมาอีกแต่ว่ายังไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นเนาะทุกคนก็ประมาณนี้ต่ออาทิตย์จ้ะทุกคนฝากคลิปไปซ้ำนี้จ้ะขอบคุณน้าเล็กที่ช่วยแม่ตลอดเลย บ๊ายบายจ้าท่านผู้ชม